สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมาเก็บใบมะกรูดนะคะ ไว้ไปทำกับข้าวตอนเย็นค่ะ นี่ค่ะ มะกรูดต้นนี้ ห้าปีแล้วค่ะ เราซื้อต้นกิ่งตอนเข้ามา นี่ค่ะ พอหน้าหนาวเราก็มาไว้ในบ้าน หน้าร้อนแล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ระเบียงนอกบ้านค่ะ ที่บ้านไม่มีสวนนะคะ มีแต่ระเบียงบ้านค่ะ นี่ ใบสวยมากเลย เห็นไหม คุกมา เห็นไหม ใบใหญ่มาก เนี่ย ใบสวย ใบใหญ่ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเอาใบเก่าๆของเขา ไปทำกับข้าวค่ะ แล้วก็จะได้แตกใบใหม่ๆออกมา เยอะมากค่ะ เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ปลูก ไม่ซื้อมาปลูกนี่ อยากได้มาก ไปเมืองไทยที่ไรก็ต้องขนมาใบมา ตอนนี้มีและชื่นใจค่ะ สบายจะทำอะไรก็มาเก็บเอา ง่ายๆค่ะ คนไทยไปไหนก็ไม่ลืมอาหารไทยนะคะ <laughs> แล้วก็นี่มีต้นตะไคร้ด้วย ตะไคร้กระถางนี้ก็ห้าปีเหมือนกันค่ะ ปลูกพร้อมกันกับมะกรูดค่ะ นี่ ก็มาทำความสะอาดเขาเรื่อยๆค่ะ เขาจะได้แตกกอมาใหม่ อันนี้ก็เก็บไปต้มหลายรอบแล้วค่ะ แล้วก็นี่อีก อันนี้ต้นกล้วย เพิ่งปลูกปีที่แล้วค่ะ เมื่อหน้าร้อนปีที่แล้ว เป็นต้นกล้วยที่นี่ค่ะ แต่ว่าพันธุ์ที่กินได้นะคะ ใบใช้ทำอาหารได้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ตามใจเรา Channel ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ